ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลล์นิคอารมณ์ดีครับ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่พี่บาสครับ พี่บาสเป็นช่างทำเบาะครับผมคือหลายคนนะอยากได้ MG สาม รุ่น X แต่อยากจะเปลี่ยนเบาะเป็นสีดำวันนี้ครับนิคจัดให้แล้วครับ ด้วยวัสดุที่พี่บาสแนะนำเลยก็คือเป็นตัว Vegan Nappa เทียบเท่าหนังเกือบเท่าหนังแท้เลยใช่ไหมพี่ผิวสัมผัสของมัน
ใช่ครับ ครับผม
มันดียังไงพี่ Nappa
มันดีตรงที่ว่ามันได้นุ่มนุ่มกว่าด้วย
อ่า
แล้วก็ทนการขีดข่วนกว่า
ครับ
และที่สำคัญเลยคือไม่ ลดการใช้หนังสัตว์
อืม อืมอืม
ที่เขารณรงค์กันเลย
อืมก็คือวีแกนเนี่ยตามชื่อเลยก็คือทำมาจากพืช
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่เรื่องกลิ่นนะพี่ถ้าเป็นหนังแท้มันอาจจะมีเรื่องของกลิ่นอับ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ป่ะแล้วตรงนี้มีไหมพี่
ไม่มีกลิ่นแน่นอนครับ
แล้วเรื่องแตกลายงาพี่เป็นไง
ก็คุณสมบัติเนี่ยจะเทียบเท่าหนังแท้เลย
อืม
ใช่แต่ว่าจะได้เรื่องความนุ่มกว่าแล้วก็เรื่องสีสดกว่าเวลาถ้าเกิดมันแตกลายงาเนี่ยมันก็จะไม่สะสมแบคทีเรียครับไม่สะสมเชื้อราด้วย
อืม อืม ครับผมแล้วเรื่องแตกลายงานรับประกันผลงานนะพี่บาสรับประกันให้กี่ปี
สะสามปีเลยครับสามปีเต็มเต็มเลยครับ
สามปีพี่ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนให้เลยเฉพาะจุดเปลี่ยนให้เฉพาะจุดที่มีปัญหานะที่เกิดจากอะไรบ้างพี่เกิดจากรอยขีดข่วนของผู้ใช้เองหรือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม เอ่อ ใช่ครับใช่
ก็ทำให้
ใช่ครับ
สุดยอดครับพี่หลังจากนั้นเดี๋ยวต่อไปนะเรามาดูกันว่าส่วนไหนของ MG สาม ที่เราสามารถเปลี่ยนได้บ้างนะครับผมอ่ะมาพี่
ในส่วนของตัวเบาะหน้าหลังเลย
อ่าเบาะหน้าหลังเนี่ยเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
ครับผมแล้วก็พักแขนตรงกลาง
พักแขนตรงกลางก็ถ้าใครอ่ะประมาณนี่คือตรงนี้
ใช่ครับอันนี้คือแผงข้างประตูเปลี่ยนสองชิ้นเลย
ตรงนี้เปลี่ยนได้ ตรงนี้เปลี่ยนได้เป็นสีที่ต้องการเลย
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็จะมีตรงด้านกล่องเก็บของตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้ด้วยครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยครับ
ครับ
ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยจะมีทั้งหมดสองจุดครับผมก็คือครบเซตเลยรอบคัน
อืม ครับก็เรียกง่ายๆว่าในส่วนที่ลูกค้าลองสัมผัสได้เลยในส่วนที่ตรงไหนที่มันเป็นหนังเนี่ยเราเปลี่ยนให้ได้หมดเลยเป็นสีที่เขาต้องการ
ครับ ใช่ครับ
ทั้งคอนโซลหน้าข้างประตูแล้วก็เบาะพี่บาส แนะนำหน่อยพี่สีอะไรมันเยอะอะไรขนาดนี้พี่มีให้เลือกเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
โอ้โห มีทุกโทนสีเลยครับ ตั้งแต่อ่อนไปยันเข้มแดงเขียวน้ำเงินมีหมดเลย
อืม
ครับผม
โอ้
ในเรื่องสีก็จะประมาณนี้จะมีสีให้เลือกเยอะแล้วก็เราเลือกโทนได้ว่าจะเอาอ่อนหรือจะเอาเข้ม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอดูชัดๆกันอีกรอบหนึ่งพี่นี่คือ Vegan Nappa สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่บาสมากครับพี่ที่มาดูเรื่องเบาะให้ตอบความต้องการให้กับลูกค้านะครับใครสนใจออก
ครับผม
MG สาม นะเราต้องการเปลี่ยนเบาะเป็นสีดำนะครับผมนิกครับรับอ่านิกนิกไม่ได้รับทำนิกหาผู้เชี่ยวชาญในการที่บริการลูกค้ามาให้แล้ววันนี้นะครับโทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สาม ห้า ห้า สอง เก้า ครับผมพี่บาสวันนี้ขอลาไปก่อนนะพี่นะ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ